วังพิพิธภักดี อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี อดีตเรือนหอของพระพิพิธภักดี ผู้สืบทอดเจ้าเมืองยะหริ่งกับตนกูทรง หลานสาวเจ้าเมืองสายบุรี สู่สถาปัตยกรรมทรงคุณค่าของชาวสายบุรี ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากในสมัยนั้น ตัวอาคารเป็นไม้ทรงปั้นหยาสองชั้น ยกพื้นใต้ถุนไว้ใช้งานตามแบบฉบับวิถีชีวิตคนมลายู ช่างท้องถิ่นเป็นผู้สร้าง โดยนำศิลปะแบบตะวันตกและท้องถิ่นมาผสมผสาน บันไดหน้าทรงโค้ง ลูกกรงบันไดเป็นลายปูนปั้นรูปดอกไม้ เป็นการออกแบบที่ลงตัว และอีกลักษณะเด่นคือ ผนังกั้นห้องภายในอาคาร เป็นผนังโค้งแบบตะวันตก มีช่องลมเป็นลวดลายพรรณพฤกษา อิทธิพลศิลปะแบบชวาและมลายู ชวนให้ดึงดูดสายตาผู้พบเห็น
จริงๆแล้วไม่ได้เรียกว่าวังแต่ว่าเป็นเรือนหอของลูกของเจ้าเมืองปัตตานีลำดับที่3แต่งงานกันแล้วก็มีลูกคือกูทรงกูทรงนี้ก็ได้แต่งงานกับพระพิพิธภักดี ลูกของพระยาพิพิธ เสนามาตยาธิบดีเจ้าเมืองยะหริ่งแล้วก็ได้มาสร้างเรือนหลังนี้เพื่อเป็นเรือนหอของท่านเวลานานๆเข้าชาวบ้านก็ให้เกียรติเรียกบ้านหลังนี้ว่าวังพิพิธภักดีเดิมบ้านหลังนี้เมื่อเกิดวิกฤตการเงินและวิกฤตการเมืองก็ทำให้บ้านหลังนี้ซึ่งตกทอดมาถึงลูกชายของท่านได้ขายไปให้กับคหบดีชาวจีนช่วงหลังคหบดีก็ได้ขายให้คนสายบุรีในช่วงปี 2557 นั้น เจ้าของท่านก็ บอกขายในทางมัสยิดตะลุบันโดยชมรมมุสลิมสายบุรีก็ได้ระดมทุนซื้อเมื่อก่อนอาจจะว่าการสร้างวังก็อาจจะเฉยๆว่าสร้างให้สวยแปลกตาแต่ว่าพอนานวันเข้ามันเกิดคุณค่าไงทำให้คนเกิดความหวงแหนเสียดายว่ามันแปลกไม่เหมือนกับอาคารอื่นๆทั่วไป
จากเคยถูกทิ้งร้างมานานเกือบ 40 ปี เนื่องจากทายาทเจ้าของได้ขายและเปลี่ยนมือไป แต่กลุ่มสตรีมุสลิมะสายบุรี เล็งเห็นว่าวังพิพิธภักดี เป็นวังเก่าแก่คู่เมืองสายบุรีมานาน จึงตัดสินใจซื้อวังนี้กลับมาสู่คนในพื้นที่ ระดมจัดหาทุนทรัพย์ในวงเงิน 10,500,000 บาท เปลี่ยนมือสู่อาคารทรงคุณค่า เพื่อประโยชน์ของคนในชุมชน ฟื้นชีวิตร่วมรักษาความงดงามให้สมบูรณ์ถึงปัจจุบัน
ตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อจะทำรั้วเราก็ยังมีการหาทุนโดยการว่า รอบบริเวณนี้ก็ ตั้งร้านค้าเพื่อเก็บค่าเช่าแล้วก็เราก็ทำสาธารณประโยชน์นี้ก็ มีคณะทัวร์มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากพอสมควรค่ะเพราะว่าเราก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆว่าเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
วังพิพิธภักดี สวยสง่าตั้งตระหง่านโดดเด่น ใกล้กับหอนาฬิกาสายบุรี เรือนอาคารสีเหลืองนวล ชวนให้อยากเข้าไปสัมผัสความโดดเด่นของสถาปัตยกรรม ที่รับอิทธิพลงานศิลป์จากประเทศเพื่อนบ้าน สู่เอกลักษณ์ความเป็นอาเซียนที่เหมือนจะแตกต่าง แต่เมื่อผสมผสานกันกับลงตัว และทรงคุณค่า เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ให้ได้สืบทอด สู่คนรุ่นหลังต่อไป มูฮัมหมัดเจ๊แม่ถ่ายภาพ ณัตยา สายวิริยะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี